มีใครโสดไหมคะ เอามาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะค้นหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เหงาๆคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทางก็อย่าตอกย้ำให้ฉันเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป บอกอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง ช่วยกันค่ะ อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่าและ ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกอย่าง อยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า ดูเขาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางมือขวาให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง ทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่มีใครอยู่ก็ไม่อยู่กับหนูนะ หนูพร้อมเสมอ นี่เลือกเพลง เข้ากับอายุคนมามินิคอนเลยนะคะเพราะว่า <laughs> คิดว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้ ร้องตามกันได้ไหมคะเมื่อกี้ แหมแน่นทุกคนไม่มีใครเงียบสักคนเลย เดี๋ยวนี้ไม่คิดจะทักอะไรกันเลยนิดนึงเหรอคะนี่ร้องมาตั้ง 3-4 เพลงแล้วเนาะ แบบไม่เมยอะไรอย่างงี้
อ่ะสวยแล้วสวยแล้วค่ะสวยแล้วสวยแล้ว
เอาละคะ
เยี่ยมมากๆเมื่อกี้ตอนร้องเพลงโสด
ค่ะ ค่ะ
ไม่โสดอย่างเดียวนะ
ทำไมคะ
เหนื่อยด้วย
ใช่ หายใจ
หลังๆเริ่ม
หายใจทางเหงือก
หายใจทางเหงือกแทน
คือไม่ค่อยสบายไปฉีดยามา2 รอบแล้วเพื่อมินิคอนนะคะ
โอ้เสียงปรบมือให้แอนด้วยครับ
เมื่อวานไปฉีดสเตียรอยด์มาคุณหมอบอกว่าจริงๆไม่อยากฉีดให้แต่ถ้าใจรักขนาดนี้ก็ทำเถอะลูก
แล้ว ทำเถอะลูก
คุณหมอบอก
เพื่องานวันนี้นั่นเอง
เรื่องวันนี้
วันนี้นะครับ
ครับ
มีการเริ่ม set up บนเวทีขนาดนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
น้องแอนมีแขกรับเชิญพิเศษอีกใช่ไหม
จะบอกว่า เป็นพิเศษมากๆเพราะว่าพร้อมไปด้วยทั้งกำลังใจ
ครับ
ความรัก
ครับ
หลายๆสิ่งรวมอยู่ใน3คนนี้ที่มาในวันนี้
ครับ
คือเพื่อนๆของแอนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะ จะมาเล่นฟลุต เปียโน แล้วก็ไวโอลินให้ทุกคนได้ฟังกัน ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่า3คนนี้นี่หาตัวจับได้ยากมาก
ครับ
แนะนำก่อนเลยนะคะไวโอลินนะคะตอนนี้อยู่วง
คือจะบอกว่าคือเรามีเครื่องพิเศษครับจริงๆสามคนนี้คือตัวเล็กๆที่มาเต้นเมื่อกี้นะโตแล้ว
ใช่
ไม่ใช่
โตทันกินทันใช้ค่ะ
อ่ะเชิญเพื่อนๆสามคนของน้องแอนขึ้นบนเวทีเลยครับ
เชิญค่ะ คนนี้นะคะมาในชุดดำคือน้องมิ้นไวโอลิ ตอนนี้นะคะอยู่วง Pretty Please นะคะก็ฝากกันด้วย ชุดชมพูนะคะ
ชุดชมพูชุดชมพู
น้องหมี มาเล่นเปียโน
ครับ
และคนที่สามจีจ้า ชื่อน่ารักน้องฟลุ๊กนะคะเดี๋ยวขอฝากเวทีนี้ให้กับเฮีย
ครับผม ครับ
แล้วก็เพื่อนๆเฮียหมวยค่ะก็คือนะคะ
เสียงปรบมือให้แอนด้วยครับ